เมินดราม่า ยิ้มหวานลุยช้อปปิ้งเตรียมดินเนอร์ ไอซ์อภิษฎาเมินประเด็นร้อน ยิ้มหวานลุยช้อปปิ้งเตรียมดินเนอร์ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนกลางไอจีเลยทีเดียว หลังมีไอจีปริศนา ได้เข้ามาคอมเมนต์ป่วนแบบรัวๆในไอจีของไอซ์อภิษฎา อ้างมีสามีคนเดียวกัน เมื่อเข้าไปส่องไอจี account ปริศนานั้น ปรากฏว่ามีการโพสต์ ภาพของไอซ์และใบหน้าของชายหนุ่มชาวต่างชาติ พร้อมกับได้เขียนไว้บนโปรไฟล์ว่า สามีไอซ์ก็เหมือนสามีฉันเหมือนกัน ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดอีกครั้งสำหรับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงอย่างไอซ์อภิษฎาเครือคงคา หลังออกมาประกาศข่าวดีกำลังมี baby ตัวน้อย กับสามีชาวฝรั่งเศส แถมยังขออุบไม่เปิดโฉมหน้าของสามีในสื่อโซเชียล เพราะอยากให้ความเป็นส่วนตัว ซึ่งด้านสาวไอซ์ได้เคลื่อนไหวเมินประเด็นร้อนที่กำลังมาแรง หลังเจอไอจีปริศนาป่วนหนัก อ้างตัวว่าใช้สามีคนเดียวกัน โดยในอินสตาแกรมของไอซ์ปักหมุดลอสแอนเจลิสพร้อมเผยภาพขณะเดินช้อปปิ้งด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เลือกซื้อของสำหรับเตรียมดินเนอร์มื้อค่ำโดยระบุข้อความไว้ในโพสต์ดังกล่าวว่า Grocery shopping for dinner can't wait แถมยังมีอีโมจิรูปพ่อครัว และแม่ครัวประกอบไว้อีกด้วย